สวัสดีครับ อยู่กับผมกับช่อง Supien IT นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเข้าโหมด hardware test นะฮะ ของ Xiaomi นะครับ ลองไปใช้ดูได้กับค่ายอื่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าค่ายอื่นได้ไหมฮะ แต่ตอนที่ผมทดสอบณตอนนี้นะครับ ผมใช้ของ Xiaomi นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Supien IT ด้วยนะครับ ลำดับแรกเข้าไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ แล้วกดตามผมเลยนะครับ ดอกจัน สี่เหลี่ยม ดอกจัน สี่เหลี่ยม 6484 สี่เหลี่ยม ดอกจัน สี่เหลี่ยม แล้วก็ตามด้วยดอกจันอันสุดท้ายนะครับ มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ เราสามารถเช็คได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดมี 35 รายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น NFC GPS กล้อง จออะไรก็ว่า ก็ตามทีนะครับ มันสามารถเช็คได้หมดนะครับว่าอะไรเสียไหม ผมลองทดสอบ Touch Sensor นะฮะ นี่คือทดสอบจอว่าจอมีปัญหาไหมครับ สามารถทดสอบได้เลยนะครับ ถ้าจอมีปัญหามันจะไม่ผ่านหน้านี้นะครับ แสดงว่าของผมไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปก็ Touch Screen to Breaking Test นะฮะ ว่าสีมันมีเม็ดพิกเซลที่มันแตกออกไหมนะครับ นี่ผมเช็คดูแล้วนะครับว่า สีไม่มีสีไหนที่มันต่างจากพวกนะครับ สีเหมือนกันทั้งจอเลยนะฮะ ทุกคนสามารถไปเช็คดูได้นะครับ มันมีหลายรายการ สามารถไปเช็คทีละรายการได้เลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นซิม Wi-Fi Fingerprint Light Sensor ก็ Flash กล้อง ท่านผู้ชมไปเช็คกันเอาเองเลยนะครับ ไปเช็คให้หมด เป็นคำแนะนำสำหรับผมนะฮะ เช็คให้หมด จะได้รู้ว่าที่เราซื้อเครื่องมือสองเนี่ย มันมีอะไรเสียหายไหมครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ